พร้อมถ้าเจ๋งเม้นมาเดี๋ยวบล็อกให้
เอ้ย
เดี๋ยวบล็อกให้จ่ามา
เป็นไร
เร็ว
เป็นไรเป็นไร
หื
เป็นไร
มันเขี้ยว
ไอ้เกี้ยวใคร
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือใคร
ทำไม
เขาบอกว่าเข้ามาป่วน
บ่นว่าไง
มันป่วนว่าไงพูดดิทุกคน มันเขียนว่าไง เขาบอกว่าให้นุ่นเล่นคู่กับคนอื่น
คู่คนอื่นคือ
เขาบอกว่าจะเขาจะเขาจะให้นุ่นคู่กับเจมส์ มึงเป็นใครเนี่ยฮะ
อย่าเลอะเทอะ
อย่าเลยเธอเนาะ
ไร้สาระ
อืม เดี๋ยวจะให้เรื่องเรื่องที่ ที่ เดี๋ยวจะให้เรื่องที่มึงไม่ต้องดูอะ จบ คำเดียว
เฮ้ยมีแซลมอนนะกินเปล่า
ผมเขินนะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยผมเขินนะ
เพื่อนอะไรวะ
แซลมอน
บอกว่าเดี๋ยวผมไลฟ์สดช่วยเข้ามาไลฟ์ผมหน่อยนะ
เออ
คนเนี้ยนะ
คนเนี้ยที่เขียนที่เขียนว่าให้ให้นุให้
ไหนมีคนเห็นบ้างเห็นยัง
ไม่ไม่ไม่เห็น
เห็นชื่อปะ
เขาบอกชื่ออะไรนะชื่ออะไรมิดอะไรวะทุกอย่างเนี่ย เขาบอกเขาเขาบอกไม่เขาไม่ชอบนุ กูก็ไม่ชอบมึง
ฮัลโหลค่ะ
อืม
ในไลฟ์แนทค่ะดูได้เลย
อืม
ชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ
ชื่ออะไรไหนพูดดิทุกคนมันชื่อว่า อะไรวะมัสอะไรวะ มิส มิสสาย
น่าจะเป็นเอ่อแอคหลุมค่ะ
เมสสาย มิสสายเดี๋ยวมึงได้สายแน่
น่าจะเป็นแอคหลุมค่ะ
แอคเมสสายเมสเมสไซ เมสไซ
เมสไซค่ะเมนคุกคามค่ะ อยู่ในไลฟ์แนทค่ะดูได้เลยค่ะตอนนี้
อืม
ค่ะ โอเคให้คนดูละ
โอเค โชคดีนะครับบ๊ายบาย เขาคุยกันสนุกสนุก อืม อยากจะพูดคำของ พวกน้าไปเติ้ลแท้ เสื้อเสื้อเสื้อ
หนูมีแซลมอนนะกินปะ
อ่ากินข้าว
นายกินแซลมอนปะ
ไม่เอาเขิน
เปิดใครปะ
ก็มันแซลมอน
หากระโปรงไม่เจอ กระโปรงสีฟ้าค่ะ
เจอไหมสรุป
เจอแล้วอยู่ใต้เบาะ กิ้งตกลงในใต้ใต้เบาะสุด
ไม่ชอบก็ไปดูคณะอื่นครับนี่คณะเขา จบเปล่า
เอาออกดิ
นี่คณะเขา
คณะเข้าแล้วก็แฟนกูด้วย
อืม
จบไหม
มันมันเป็นอะไรวะเฮ้ย
แท็กไปไหนมากินข้าวเหรอ
ยังไม่ได้ไปไหน
คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือแสดงว่าสถาบันครอบครัวของคุณเนี่ยมันแย่นะ อันนี้พูดตามภาษาตรงๆอะสถาบันครอบครัวของคุณมันแย่นะ
แล้วมาว่าน้องเขาในไลฟ์พี่เขาอะนะคิดได้ไงวะ
เออ ก็แสดงว่าครอบครัวเขาก็คือว่ากันได้ไงแสดงว่าคุณเนี่ยเวลาใครไปว่าพ่อว่าแม่คุณเนี่ยแสดงว่าคุณน่าจะนินทาร่วมกับเขาด้วย เนาะ
แล้วค่อยแตะไม่ได้ด้วยน้องเขาพ่อเขาแม่เขาของบ้าปะนะ
โอ้โหของคุณนี่แตะไม่ได้ด้วยเดี๋ยวกูด่าระเบิดระเบ้อหมดอะ บันเคี้ยวด้วย ไลฟ์เขาคุยกันสนุกสนุกให้เนี่ยจะให้แกล้งกันเนี่ยมึงนี่เสือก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 
เห็นปะแต่ละคำเดียวมีสองประเด็น
อืม
ตาไปดีก็เจอเสือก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 อ่ะ
อืม อืม
คนที่เมนยังไม่ได้ดูจริงเนาะ อาจใครอยากเข้ามา สืบ
อย่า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 ขอร้องขอร้อง เนี่ย เสือกเสือกเสือก
เดี๋ยวขึ้นศาลเลยจะหายเสือก
ผัวให้คนเข้าไปดูแล้ว
ของในรถน่ะดิ
ได้ครับ
ว่าเดี๋ยวว่าแบบ
เพราะว่าคนในครอบครัวผมไม่ได้ เรื่องใหญ่ อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วบอกว่าก๋วยเตี๋ยว
ครับผมขอบคุณครับ
รถอยู่นั่น
เฮ้ยใครเหยียบ
เออไลฟ์นี้มีประโยชน์โอเคเนาะ
ไอ้ไทย
หนูหนูทอดตรงนั้น เมื่อกี้ไข่เมื่อกี้มีน้องเพน
ไอจีน ขาย
นะ
แก่นี้กินดีกว่า ไม่กินเลย ดมดมก่อนนะ ดมก่อน พี่ว่าสีเอหัวไชเท้ามัน
มันเป็นอะไรวะ
โต๊ะมันมีอีกนะ
มันเคี้ยวอะ
เป็นไง ติดทิ้ง